โลโบสยอง ถูกต้องตามกติกา สิบคะแนน กันที่หักหักมีหักด้านหนึ่งหักอีกด้านหนึ่งหมด หักเป็นด้านเนาะส้นขางสองขางแล้วก็ว่า ด้านละสองคะแนนโอเค ด้านละสองคะแนนนะครับเอ้ากลุ่มเราจอยสติ๊กมีรีโมทมีเสาอากาศด้วย โอเค
ไปจอยสติ๊กมา
หุ่นยนต์หุ่นยนต์เดินมีสายนะครับแต่ว่ามีเสาอากาศ
มาเลยแล้ว
ไว้ขู่ไว้ขู่ฝั่งตรงข้ามครับรีโมทไร้สาย
มีคอบอก นี่หนอทอพวน
อ้าว อ่ะเดี๋ยวให้โอกาสบังคับจะให้มันขึ้นได้อีกไหม ตอนนี้คุณคุณเกินสองด้านนะด้านนี้กับด้านนี้นะ
เกินหน้าเดียว
ขึ้นได้อีกเลยวะ
โอ้หล่อ
เอออ่ะ
ขับมาทั้งหลังนี่เองหัวเรือด้วย
เกินด้านบน
ขับเลยมาข้างหลัง
มีวิธีการให้มันไม่เกินไหม
เออทำไงให้มันเกินไหม ดึงขึ้นอีกนิด ไม่ได้แล้ว
มีไหมครับ
อ่า ก็ ลบสองคะแนนนะครับกลุ่มอะไรนี่ ชื่อกลุ่มว่าไง อะไรนะ Robot Ranger ได้แปดคะแนน แล้ว Robot Ranger อ่ะแปดคะแนน
เจอนี่ชาเลนเจอร์
จะเรียกว่า Ranger Robot Ranger นะ Robo Ranger ได้แปดคะแนน อ่ะ มานี่มา ไป นี่เกินเกินเกินทุกส่วน ได้ครับได้ทุกส่วน ได้